พี่ชื่อพี่แจ๊บนะครับ เป็นเด็ก หกสิบ ก็เป็นที่ หนึ่ง กสพทปี หกสิบ วันนี้เนี่ยก็เหมือนมาติววิธีการให้น้องๆฟังแล้วกันนะว่าเป็นพี่เนี่ยพี่ทำยังไง ปีนี้ก็ปี หกสิบห้า แล้วเหมือนกันเนาะ อ้าว แล้วใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีอะไรบ้างล่ะ หลายๆคนเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความถนัดแพทย์เนี่ยเราแบ่งออกเป็น สาม part ด้วยกันก็คือข้อสอบเชื่อมโยง ข้อสอบจริยธรรม แล้วก็ข้อสอบเชาวน์ปัญญา ซึ่งแต่ละ part เนี่ยก็แบ่งคะแนนเท่าๆกันเลยน้อง ก็คือเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้ง สาม part เลย trick ในการทำข้อสอบ part เชื่อมโยงของกสพท.เราเป็นยังไง ย้ำนะว่าเป็นแค่ trick ของกสพท.นะ trick ของ แกด เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ อย่างแรกเนี่ยนะก็คือว่าส่วนที่เชื่อมโยงเนี่ยมันมักจะกระจุกรวมตัวกันอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่งของบทความน้อง หมายความว่าถ้าน้องอ่านย่อหน้าที่หนึ่งไปแล้ว ไม่เห็นจะมีความเชื่อมโยงเลย ไม่เห็นจะอ่านไม่เห็นได้เลยอะไรเงี้ย อย่าเพิ่ง panic น้อง เพราะว่ามันอาจจะกระจุกรวมกันอยู่ที่ย่อหน้าที่สาม ย่อหน้าที่สี่ อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เออ อ่านไปเรื่อยๆก่อนอย่าเพิ่ง panic trick ที่สองก็คือข้อสอบกสพท.น้อง ชอบเปลี่ยนคำในตารางที่ให้มาไม่ตรงกับคำในบทความ อยากจะให้เราคิดอะ คือน้องถ้าน้องรู้สึกว่าไอ้คำที่ให้มาในตารางเนี่ยมันมีความหมายมันให้ sense เดียวกับคำที่อยู่ในบทความเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำเดียวกัน อ่ะอย่างเช่นมันมีปีหนึ่งน้องเป็นบทความเรื่องของโอบามาแคร์ใช่ไหม คำที่ให้มาในตารางเนี่ยมันใช้คำว่าไม่ปฏิเสธคนที่มีปัญหาสุขภาพอย่างเงี้ยน้อง เออ น้องก็ต้องลองไปอ่านในบทความดูซิว่ามันมีคำไหนมันมีมันมีคำไหนที่มันแบบ sense ประมาณนี้เนี่ยซึ่งให้ความหมายเหมือนกันได้นะ ซึ่งไอปีนี้เนี่ยมันก็ใช้ความมันก็ใช้คำในบทความว่าแบบการห้ามบริษัทประกันปฏิเสธรับทำประกันแก่ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ก่อนแล้ว น้องจะเห็นว่าไอ้สองคำเนี้ยมันไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ว่า sense ของความหมายเนี่ยมันเหมือนกัน คือถ้า sense มันเหมือนกันก็ถือว่าเป็นคำเดียวกันนะ ข้อสอบกสพทเนี่ยมันชอบเอามาเล่นตรงนี้แหละ เขาบอกว่าถ้าท่านเนี่ยมีความเห็นว่าอย่างไร น้องก็ต้องลองดูก่อนสิว่า เอ้ย ไอ้ท่านในสิ่งเนี้ย ใน ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาให้เราเป็นใคร ท่านในอันเนี้ยเขาให้เราเป็นบุคคลที่สามถูกไหม ก็คือบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี้ แล้วก็มองเข้าไปดูซิว่าไอ้สามคนนี้มันทำถูกทำผิดแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเป็นเหตุ ท่านเป็นบุคคลอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำใจเป็นกลางเอาไว้ใช่ป่ะ ว่าตามถูกว่าตามผิด น้องลองดูดิ สมปองสมจิตสมหมายมีใครถูกใครผิด เออ ทุกคนมันผิดหมดเลยใช่ป่ะ พอทุกคนมันผิดหมดเลยเนี่ย เราก็ลองดูสิว่างั้นข้อไหนที่มันเชียร์ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นข้อที่ไม่ควรตอบ น้องมาดู choice กัน choice นี้บอก choice ที่หนึ่ง ทำแบบนี้ผิดกฎอาจจะโดนไล่ออกได้ เออ พี่ใส่เป็นประจุบวกเอาไว้ถูกต้องใช่ไหม ก็ทำอย่างนี้ผิดจริงๆอ่ะ choice ที่สองบอกว่าสมควรแล้วเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ยอมจ่ายเงิน เอาอย่างนี้แปลว่าไปช่วยสมจิตกับสมหมายว่าสมควรที่ทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วสิ อันนี้ไม่ใช่ใส่ประจุลบไว้เลยน้อง ลบหลายๆอันเลยไม่มีทาง ไม่มีทางตอบข้อนี้แน่นอนไม่น่าตอบมากๆ ต่อมา choice ที่สามบอกว่าทั้งคู่โดนข้อหาร่วมกันกระทำความผิด เอออันนี้มันน่าตอบเหมือนกันใช่ป่ะ พี่ใส่เป็นประจุบวกเอาไว้แล้วกัน แล้วก็ choice ที่สี่บอกว่าสมจิตและสมหมายเนี่ยมีไหวพริบในการแก้ปัญหาดี ไปกันใหญ่เลยว่ะ ข้อ choice สี่เนี่ยก็จะเป็นประจุลบเนาะไม่น่าตอบเลยอย่างยิ่งเลย แล้วก็ choice สุดท้ายเนี่ยควรใช้ให้พอดีกับที่สมปองใช้ไปเท่านั้น แปลว่าอันนี้ก็สนับสนุนที่ให้โกงเขามาขโมยบัตรเครดิตเขามา ก็เป็นประจุลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยเราจะเหลืออยู่แค่สอง choice ก็คือ choice ที่หนึ่งกับ choice ที่สามถูกปะน้องลองชั่งใจดูดีว่าน้องจะตอบข้อไหน ถึงเวลาต้องชั่งใจกันแล้วอะ เออไหนใครตอบข้อหนึ่งไหนใครตอบข้อสามบ้างลองคิดเอาไว้ในใจก็ได้เนาะคำตอบข้อนี้นะพี่ว่าสิ่งที่ควรตอบมากที่สุดนะน้องก็คือข้อสามนั่นเองอ้าวแล้วข้อหนึ่งมันผิดตรงไหนอะน้อง ข้อหนึ่งอะมันไม่ผิดแต่พี่ว่ามันไม่ถูกมากที่สุดเอ้ยมันไม่ได้ถูกต้องที่สุดคืออย่างนี้น้องข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าผิดกฎแปลว่าผิดกฎมหาวิทยาลัยถูกป่ะอาจจะโดนไล่ออกได้คือโดนไล่ออกจากมหาวิทยาลัยใช่ไหม ข้อสามบอกว่าทั้งคู่เนี่ยควรจะโดนตั้งข้อหาร่วมกันอันนี้แปลว่ามันผิดกฎหมายเออถ้าเกิดว่าน้องหลายๆคนเนี่ยที่เรียนคอร์สของพี่มาเนี่ยน้องจะเห็นว่าไอ้การกระทำความผิดที่พี่แบ่งไว้เนี่ยมันจะมีสองเส้นสองขีดด้วยกันก็คือผิดตามจารีตประเพณีหรือว่าผิดตามกฎของอะไรก็ตามที่ไม่ใช่กฎหมายเนาะกับอีกอันนึงเนี่ยอันที่สูงกว่าคือผิดตามกฎหมายซึ่งอย่างนี้มันผิดตามกฎหมายไงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตอบข้อสามแต่ว่าถ้าไม่มี choice ข้อสามเนี่ยข้อหนึ่งก็ยังตอบได้อยู่เนาะคำตอบข้อนี้เนี่ยพี่จะตอบข้อสามแล้วแหละเป็นคำตอบที่ถูกต้องมากที่สุดต่อมาข้อที่สามแนวนี้เนี่ยก็ยังออกอยู่นะน้องแต่ว่าเขาบอกว่ามันก็ออกน้อยลงเรื่อยๆแล้วแหละเพราะว่าแนวนี้นี่มันก็ค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็ใช้เวลาในการคิดค่อนข้างน้อย ลองมาดูซิมันก็คล้ายๆกับข้อหนึ่งที่พี่ให้น้องลองทำดูเนาะมีสาม condition condition หนึ่งเนี่ยเป็น condition ที่หาว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงใช่ไหม condition ที่สองเนี่ยเป็น condition ที่บอกว่า confirm ว่าเฮ้ยไออันแรกที่เราคิดเนี่ยถูกต้องแล้วก็ condition ที่สามเป็น condition ที่ใช้ในการหาคำตอบนั่นเองเนาะ ลองมาดูซิว่าในโจทย์อันนี้เนี่ยเราเห็นอะไรบ้าง เอ้ยเราเห็นว่ามันมีจุดสีดำวงกลมสีดำกับวงกลมสีขาวอยู่ใช่ปะงั้นเราลองมาคิดแยกกันดูซิว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องยังไงกันได้บ้างเนาะลองดู condition แรกก่อน condition แรกเนี่ยไอสี่เหลี่ยมอันแรกเนี่ยมันมีวงกลมสีดำอยู่หนึ่งวงถูกป่ะ สี่เหลี่ยมอันที่สองเนี่ยมีวงกลมสีดำอยู่สองวงแล้วก็สี่เหลี่ยมอันที่สามเนี่ยมีวงกลมสีดำอยู่หนึ่งวงเอ้ย สองลบหนึ่งได้หนึ่งเอ๊ะอย่างนี้หรือเปล่าเอาตัวหลังลบตัวหน้าได้ตัวที่เขาต้องการหรือเปล่า แล้วก็วงกลมสีขาวเนี่ย สี่เหลี่ยมแรกมีอยู่สี่สี่เหลี่ยมสองมีอยู่สองสี่เหลี่ยมหลังสุดมีอยู่สองเอ้ยโปเชะเลยใช่ป่ะสี่ลบสองได้สองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ที่เราแกล้งๆสร้างมันขึ้นมามันก็จะได้ว่าอ๋อไอ้สีดำเนี่ยนะมันเท่ากับหลังลบหน้าถูกป่ะส่วนสีขาวเนี่ยก็คือเอาหน้ามาลบหลังหลังจากนั้นมา confirm ด้วย condition ที่สองของเราดูซิว่าตรงหรือเปล่า เออเร็วๆนี้ก็คือตรงถูกไหมน้องเพราะว่าสีดำเนี่ยหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ก็ถูกต้องสีขาวสี่ลบสามก็ได้หนึ่งถูกต้องเลยเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์เขาต้องการนี่นะน้องก็ตอบได้ง่ายๆแล้วเลยถูกไหมตอบ choice ไหนข้อนี้ ตอบ choice สี่นั่นเองเนาะเพราะว่าสีดำเนี่ยก็คือเอาวงกลมเอ้ยเอาสี่เหลี่ยมหลังก็คือเอาสี่เหลี่ยมที่สองเนี่ยก็คือสี่นะแล้วสี่มาทำกับอะไรล่ะถึงจะได้คำตอบที่เขาต้องการก็คือสองถูกปะสี่ลบสองไงเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่า choice เนี่ยจะต้องเป็นมีสีดำมีวงกลมสีดำเนี่ยอยู่สองวงถูกปะเอาเราก็ตัดแล้วเหลือแค่ choice หนึ่ง choice สี่ choice ห้าเองหลังจากนั้นมาทำสีขาวต่อเนาะสีขาวก็คือว่าเอาตัวหน้าลบตัวหลังตัวหน้าคืออะไรก็ไม่รู้ที่เขากำลังจะถามถูกปะตัวที่สองเนี่ยคือวงกลมสีขาวมีสองตัวเท่ากับตัวสุดท้ายก็คือวงกลมสีขาวมีอยู่หนึ่งตัวโอ้ยเพราะฉะนั้นแปลว่าวงกลมสีขาวต้อง เออหวังว่าจะได้ประโยชน์ได้วิธีการเตรียมตัวที่พี่พยายามที่จะอยากจะให้น้องเนี่ย เอาไปใช้นะตอนทำข้อสอบจริงๆเนี่ยจะได้ทำได้